สวัสดีสิครับพี่น้องนะครับ สวัสดีเช้านี้ครับ <laughs> เช้าสายๆ นะครับ ออกมาทุ่งนาครับนะครับ หลังจากที่บ่ได้ออกมาโดนนะครับ ต้นไม้ปลูกอยู่ทางหน้าก็ใหญ่แล้วนะครับ บ่ได้ออกมาโดนเพราะว่ายากนำเฮ็ดรถแห่อยู่ วุ่นวายกับรถแห่อยู่ พอดีช่วงนี้เอารถแห่ไปปรับปรุงนะครับ เพราะว่าบ่แม่นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหยังหลายดอกพี่น้องนะครับ เพราะว่ารถเฮ็ดบ่ทันแล้วคัก แต่ว่าเอาออกมาใช้งานก่อนนะครับ ออกมาเฮ็ดงานช่วงเทศกาลปีใหม่ก่อนนะครับ เพราะปีใหม่มีงานเนาะนะครับ ก็เลยได้เอาออกมาใช้ก่อน พอเราเสร็จนะครับ เราก็เอากลับไปปรับปรุง เฮ็ดให้มันเรียบร้อยนะครับ 100% นะครับ จั่งสิออกมารับงานอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ว่างจากรถแห่ก็เลยออกมาเบิ่งทุ่งนานะครับ เบิ่ง ซึ่งมันมีโครงการอยู่แล้วล่ะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งก็แล้วกันนะครับ ว่าวันนี้นะครับ เอาอยู่ทุ่งนามันมีอีหยังแหน่ที่ต้องเฮ็ดนะครับ มันเฮ็ดแต่รถแห่เด้พี่น้อง นาก็เฮ็ดอยู่ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องนะครับ โอ้ย ขนาด เขาเอิ้นเดือนอีหยังนี่ เดือนมกรานะครับ บ่ทันฮอดเมษาอยู่นะครับ เบิ่งหญ้าแห้งคักพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คือ ผมจะปลูกยางนะครับ เขมกมลชัยจะปลูกยางนะครับ จะลงยางนะครับ ซึ่งปกติช่างหลายเพิ่นสิปลูกมันแม่นบ่ ปกติทำนาเสร็จช่างหลายจะปลูกมัน มันเพิ่นก็สิอันนี้แล้ว ปีนี้ก็เลยว่าสิปลูกยาง ช่างหลายเพิ่นก็เลยบ่ปลูกมัน บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ปลูก ปลูกก่อนฤดูกาลหนึ่งก็ได้นะครับ ก่อนที่เฮาสิเอายางมาปลูกช่วงเดือนพฤษภานะครับ เพิ่นก็เลยปล่อยเป็นที่ว่างๆ จั่งซี้นะครับ นี่ล่ะนะครับ เดี๋ยวจะปลูกยางนะครับ ประมาณ 8 ไร่กว่าๆ นะครับ จากด้านหน้าลงมานะครับ จากด้านหน้าลงมา ตัดตรงที่เฮาถมที่ออก พี่น้องเห็นอยู่เนาะ ตรงที่ถมที่ข้างหน้า ที่แรกว่าสิเฮ็ดเฮือน เฮ็ดอันนี้ใส่นะครับ พอดีว่า ที่แรกว่าสิมาเอารถแห่มาจอดอยู่พี้เด้ เบิ่งไปเบิ่งมามันไกลหม่องอยู่หม่องกิน น้องๆ ทีมงานก็เลยขับรถเข้าไปเลิง ไปหาเบิ่งหม่อง ก็เลยได้ไปเช่าที่เพิ่นอยู่หั่นนะครับ นี่แหละ โครงการตรงนี้ก็เลยต้องกลายเป็นว่าเดี๋ยวเราจะปลูกยางนะครับ หม่องนี้ก็ถมดินใหม่นะครับ ทุกๆ ปีนะครับ ดินมันสิพังลงหม่องนี้ มาปีนี้ก็พังคือเก่านะครับ ปีนี้ก็พังคือเก่า เพราะมันเป็นทางน้ำ ร่องน้ำ แต่ว่าก็ แต่ว่าก็ดีกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วพู้นมันพังลงมาแต่พู้นเลยพี่น้องนะครับ เป็นทางแบบเป็นร่องเป็นโศกลงมาเลยนะครับ เอ้ย น้ำไหลลงมาพี้ อันนี้คือถมแล้วนะครับ ก็เป็นร่องน้ำคือเก่า ก็คงสิได้ปรับดินก่อนล่ะพี่น้องนะครับ สงสัยได้เอาดินลงมาถมใหม่อีกนะครับ ได้ปรับดินอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเราสิปลูกยางปลูกลงมาฮอดพี้ละนะครับ ถ้าบ่ปรับมันก็สิ ดินก็สิพังลงไปอีกนะครับ จากบ่อน้ำลึกๆก็กลายเป็นตื้นครับพี่น้องนะครับ ดินไหลลงมานะครับ บ่อน้ำมาฮอดพี้เด้ เหลืออยู่ส่ำนั้นนะครับ เหลืออยู่ส่ำนั้น เดี๋ยวสิพาทีมงานมาหว่านแหอยู่ มาตึกปลานะครับ สิพาทีมงานมาตึกปลาอยู่นะครับ นี่บริเวณนี้ ดินพังลงไปเบิด ถมมาใหม่นะครับ เดี๋ยวก็สิได้เอาดินเข้ามาเพิ่ม ปรับดิน ปรับดินเพื่อที่ว่าเตรียมที่ปลูกล่ะพี่น้องนะครับ น้ำมาแฮงๆมันขาดลงไปพู้นเบิดเลย ขาดลงไปหนองนะครับ คงต้องได้ปรับใหม่ ช่างหลายเพิ่นก็เอากอสิงไค เอาต้นกล้วยมาปลูกไว้นะครับ ให้มันยึดหน้าดินนะครับ ก็คิดว่าน่าจะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับ น่าจะปลูกยาง เนื้อที่ประมาณ 8 ไร่ ว่าสิปลูกมันพอ 10 ไร่ละ มันมาติดหนองนี่ ติดหนอง หม่องนี้ หม่องนี้ก็สิเอาไว้ให้เป็นหม่องอยู่หม่องเซานะครับ ที่แรกก็ว่าอยากปลูกอิหยังเกาะ ปลูกอ้อย ก็จักสิปลูกอิหยังล่ะพี่น้องนะครับ มันแนวมันบ่มีความรู้เนาะนะครับ คิดหลายๆก็เลยกลายเป็นคิดหยังบ่ออกนะครับ สรุปสุดท้ายก็คือ ปลูกยางดีกว่านะครับ ปลูกยางก็บ่ได้มีความรู้ดอก เขม กมลชัยนี่เฮ็ดอิหยังขึ้นมาโดยที่บ่มีความรู้จักอย่าง แม้กระทั่งเฮ็ดรถแห่ก็บ่มีความรู้นะครับ อันนี้ต้นกระโดน เดี๋ยวสิพาทีมงานมาหาอันหว่านแหอยู่ หนองนี่ล่ะนะครับ สองหนองนี่ล่ะ มาหาหว่านแหตึกปลา ผู้ใดสิลงเนาะ อาจารย์เนกบ่อยู่นะครับ อาจารย์เนกอยู่นี่ สบาย <laughs> โอ้ กะปอม น้องเห็นกะปอมบ่ เห็นบ่พี่น้อง กะปอม ใช่ล่ะ ดีแล้ว ดีแล้ว หนองนี่ใสๆ พี่น้องนะครับ อ้าว ประมาณนี้ละนะครับ ข้างบนพู้นนะครับ เดี๋ยวก็สิดันลงมาให้มันเป็นไฮ่นานะครับ ข้างบนพู้น บ่แน่อาจจะเอามาถมหนองนี่ก็ได้นะครับ ให้มันเป็นเนื้อที่เพื่อที่สิได้ปลูกยางนะครับ เพราะข้างบนมันสูงนะครับ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ อาจจะเอาดินข้างบนมาถมหนองนี่ก็ได้ ก็บ่ทันอยากลงทุนอิหยังต่อไปหลายนะครับ เพราะว่ากับเบิดกับดินหม่องนี้ไปหลายละ <laughs> ทั้งถมทั้งไถอิหยังอยู่นี่หลายแล้วนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้หยังคืน <laughs> นะครับ เอา มันแดดครับพี่น้องนะครับ กลับดีกว่านะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตเข้าสำนักงานไปเขียนใบสัญญาให้เจ้าภาพก่อนนะครับ มื้อเช้านี้ คุณพ่อเพิ่นโทรมานะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ เบิ่งพุ้นล่ะ ทาง แล้วก็เอารถน้อยมาบาดนี้ <laughs> นะครับ บริเวณนี้ครับพี่น้องปลูกยางครับนะครับ เราจะปลูกยางกันนะครับ นั่นแหละพี่น้องนะครับ โครงการก็ประมาณนี้แหละ พาพี่น้องออกมาเบิ่งทุ่งนานะครับ บ่ได้มา เขาเอิ้นอิหยังอะ บ่ได้มาโดนแล้วนะครับ บ่ได้มาทุ่งนาโดนแล้วนะครับ บ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับสำนักงานก่อน ไปเขียนใบสัญญานะครับ ให้คุณพ่อก่อนนะครับ เดี๋ยว <laughs> แต่ว่าก็บ่ทันได้เขียนอยู่นี่ดอก รอเพิ่นโอนมัดจำก่อน <laughs> นะครับ ว่าเพิ่นเอาแน่หรือบ่แน่นะครับ เพราะว่า แต่ว่ามื้อเช้านี่เพิ่นโทรมาถามนะครับ พู้นละนะครับ ไปทางอำเภอจตุรัสพู้นละนะครับ ทางบ้านเสี่ยนนท์พู้นละนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นติดตามมาตั้งแต่อยู่สาวน้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ลืมบ่ได้เลยนะครับ ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่สร้างโปรไฟล์ให้กับเขม กมลชัยนะครับ เฮ็ดให้คนได้รู้จัก เฮ็ดให้คนได้ติดตามเขม กมลชัยนะครับ ก็ด้วยการที่ออกมาเฮ็ดรถแห่นะครับ ส่วนหนึ่งก็ด้วยบารมีจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานั่นล่ะนะครับ ที่สร้างชื่อให้เขม กมลชัยนะครับ แล้วก็เฮ็ดโปรไฟล์ให้กับเขม กมลชัยให้มีคนรู้จักนะครับ ก็ออกมาเฮ็ดรถแห่ ก็พอมีคนรู้จัก เอฟซีติดตามจ้างเนาะนะครับ พร้อมกับระบบเสียงของอาจารย์ช้างพร้อมมาละนะครับ ระบบเสียงชอช้างออดิโอซิสเต็มนะครับ เต็มระบบนะครับ รถแห่เจริญศิลป์ของเขม กมลชัยนี่นะครับ ใส่ของอาจารย์ช้างทั้งเบิดเลย หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ของอาจารย์ช้างทั้งหมดเลยนะครับ อู่ต่อรถอานัทกาลาดของเฮานะครับ อยู่ทางปทุมรัฐนะครับ ก็เพิ่นติดต่อมาเพิ่นก็ว่าติดตามมาตั้งแต่อยู่สาวน้อย มาจัตุรัสเท่าใดนะครับ ก็บอก โอ้ คันไปจัตุรัสมันก็อยากแพงแหน่อยู่เด้พ่อ มันไกลซั่นดอก เพราะว่ารถผมจอดอยู่เลิง พอดีคุยกันแล้วเพิ่นก็ว่าเป็น FC เขมกมลชัย เพิ่นว่า ก็เลยตกลงคุยกัน เหลือแต่พ่อเพิ่นสิโอนมัดจำมานะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ทุกๆวันทุกๆสายเลยนะครับ โทรมาสอบถามราคา โทรมาบางมื้อก็ได้ บางมื้อก็บ่ได้นะครับ แต่ว่าก็มีโทรมาทุกมื้อนะครับ ก็เห็นโทรมาก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้องนะครับ เห็นโทรมาก็ดีใจแล้วนะครับ ถือว่าการที่พี่น้องโทรมาถาม โทรมาติดตามนี่ ถือได้ว่าพี่น้องฮู้จักแล้วนะครับ ว่ารถแห่เจริญศิลป์คือรถแห่ของเขมกมลชัยนะครับ แต่ส่วนมากเพิ่นโทรมาเพิ่นก็สิว่าเขมกมลชัย รถแห่เขมกมลชัย เพิ่นก็บ่ได้รถแห่เจริญศิลป์ดอก เพิ่นก็เอิ้นรถแห่เขมกมลชัยนะครับ เอ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับนะครับ มื้อนี้ก็ออกมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนานี่ล่ะนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกความฮักความแพงนะครับ โครงการต่อไปก็คือว่างจากรถแห่ก็สิมากรีดยาง พาพี่น้อง พาน้องๆมากรีดยาง <laughs> พ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตลงส่ำนี้ครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ ฝากรถแห่เจริญศิลป์ไว้พร้อมนะครับ รถแห่เขมกมลชัย รถแห่ 12 ล้อ อำเภอเลิงนกทานะครับ 0989491169 โทรมาหาเขมกมลชัยได้ตลอดเลยนะครับ พ้อกันมื้อต่อไป คลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ